แปลกแต่กินอีกรอบนะครับที่เมื่อกี้นี่ผม ต้องลงมาจากที่พักผมเพื่อที่จะมาถ่าย ตรงนี้อีกรอบก็ที่ผมบอกว่า เห็นต้นไม้ตรงนั้นครับบางทีก็โฟกัสไม่ดี นะครับต้นไม้บนภูเขาตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นแสงสะท้อนนั่นครับปุ๊บ อ้าวอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวชัดเดี๋ยวไม่ชัดครับเนี่ยนะ ดวงจันทร์ขึ้นโอ้โหสวยงาม บางทีกลางค่ำกลางคืนเขา ไม่ให้เรามาอยู่ บริเวณใกล้น้ำแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าหนึ่ง เคยได้ยินไหมครับเรื่องเกี่ยวกับ พรายน้ำนะครับ พรายน้ำเกิดจาก บุคคลที่ เสียชีวิต ในน้ำนะครับ เขาเรียกว่าผีพรายนะครับ ก็จะมี ตัวตาย ตัวแทนกันนะครับพูดผิดพูดถูกนะครับตอนนี้แมลง เต็มไปหมดแล้วครับตอนนี้เขาเรียกว่า ตัวเป็นตัวตายแทนกันนะครับสำหรับคนที่เคยจมน้ำตายนะครับเพราะว่าเขาจะได้ไปผุดไปเกิด แล้วก็อยากจะให้ ตัวเองนั้นไป ไปเกิดก็จะให้คนอื่นมาตายแทนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนี่คือ ผีพรายที่ผม ได้ยินมาสมัยเด็กนะครับ ตอนนี้ ผมก็เดินมาที่ สัน สันอ่างก็ถือว่าไกลนะครับเป็น รวมๆกิโลนู่น ยิ่งเดินไปไกลก็ยิ่งอันตรายเนื่องจากว่า มันเป็นติดแนว ชายเขาของ ป่าห้วยขาแข้งบางที เราก็ไม่แน่ใจว่าจะมีสัตว์ป่า ออกมาหรือไม่นะครับ เมื่อกี้นี้ผม เหมือนได้ยินเสียง ภูเขาลูกนู้นนะครับ นี่ก็รู้สึกว่า รกนะครับแต่ว่าผมได้ยิน เสียงเหมือน อยู่บนเขาฝั่งโน้นแต่ว่าไฟฉายนี่ก็ ส่องไม่ดี ตัวเล็กครับต้องใช้ไฟสปอตไลท์ส่องหัวถึงจะพุ่งไปไกล แล้วก็แมลงเยอะมากครับผม เหมือนได้ยินเสียง สุนัขหมาป่านะครับร้องอยู่ฝั่งโน้นนะครับ โอ้ย นี่เลยครับผมตอนนี้ดวงจันทร์ก็ อยู่บริเวณประมาณ เกือบครึ่งศีรษะแล้วครับ เนื้อปลาที่ผมนึ่งไว้ โอ้โห กินเปล่าๆดูครับผม ดูสิครับผม โอ้ ตอนนี้เราคั่ว คั่วพริกหอมกระเทียมได้สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ มาตำน้ำจิ้มหอมๆนะ นี่เลยครับผมตอนนี้ดวงจันทร์ก็ อยู่บริเวณประมาณ เกือบครึ่งศีรษะแล้วครับ นี่บรรยากาศช่างแสนโรแมนติกครับผม เรามาใช้ชีวิตแบบชนบทชนบทซึ่งปัจจุบันนี้ คน ยิ่งต้องใช้เทคโนโลยียิ่งอยู่กับสังคมเมือง ห่างหาย การใช้ชีวิตแบบชนบท เข้ามาทุกๆทีนะครับผมผมก็เลยต้อง อยากใช้ชีวิตแบบ ธรรมชาติที่สุดครับเช่น การก่อไฟทำอาหารก็ใช้ เตาอั้งโล่มั่งเตามหาเศรษฐีนะครับที่ กำลังเป็นข่าวอยู่ปัจจุบันนี้ครับ นี่ครับ รอข้าวสุกแล้วก็กินได้ เนื้อปลาที่ผมนึ่งไว้ โอ้โห กินเปล่าๆ บรรยากาศตอนนี้ก็รู้สึกว่า เริ่มเงียบสงบดีเหลือเกินครับเหมือนกับ ที่ผมบอกหลายๆครั้งหลายๆคลิปนะครับที่ สำหรับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติ ก็ชอบมาอยู่แบบ บรรยากาศโดดเดี่ยวแบบนี้ครับผม ข้าวผมก็ยังไม่กินนะครับรอแค่ ให้มันสุก อาจจะหิวกลางคืนก็ค่อยลุกมากิน ระหว่างนี้เราก็ มาดู สันเขื่อน ริมอ่างนะครับตอนนี้ก็ ดวงจันทร์ขึ้นโอ้โหสวยงาม บางทีกลางค่ำกลางคืนเขา ไม่ให้เรามาอยู่ บริเวณใกล้น้ำแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าหนึ่ง เคยได้ยินไหมครับเรื่องเกี่ยวกับ พรายน้ำนะครับ พรายน้ำเกิดจาก บุคคลที่ เสียชีวิตในน้ำนะครับ เขาเรียกว่าผีพรายนะครับ ก็จะมี เหมือนได้ยินเสียงฟ้าร้องนิดๆอยู่ที่ไกลๆครับอาจจะ